สวัสดีค่ะเพื่อนๆมาพบกับสุนะคะ Su in Sweden ค่ะ วันนี้นะคะเป็นวันที่ดีดีนะคะ เพราะว่านะคะเราจะพาทุกคนไปดูร้านขายของ
ร้านที่
ราคาดีงามนะคะ ทุกคนจับต้องได้นะคะ แล้วก็ไปทีไรนะคะ ก็ละสายตาไม่ได้เลยเพราะว่าของเยอะมากค่ะไปถึงร้านนะคะ
แต่กว่าจะไป
เราก็ต้องไปขึ้นรถเมล์ค่ะสำหรับที่ที่สุอยู่นะคะ ก็ห่างจากในเมืองประมาณ ยี่สิบเจ็ด กิโลนะคะ แต่ว่าพอดีนะคะ สุเลิกงานนะคะ สุก็ยังไม่ได้กลับบ้านเลยนะคะ ก็เลยพอไปรับลูกเสร็จแล้ว เราก็เดินนะคะจากโรงเรียนอนุบาลนะคะ ไปที่รอรถเมล์ค่ะอากาศนะคะก็โคตรน่าเบื่อเลยนะคะ
และช่วงนี้นะคะอากาศ
เพราะว่าลมนะคะ แล้วก็วันก่อนนะคะ ลมแรงแรงนะคะ พายุมาจาก เอ่อ พายุหิมะมาจาก เอ่อ พัดผ่านมาจากนอร์เวย์ค่ะ ก็เลยแบบน่าเบื่อนะคะ นอกจากหนาวแล้วนะคะ ก็ยังจะต้อง เอ่อ ตั้งหน้าตั้งตารับกับบรรยากาศที่มันมีลมแรงๆพัดผ่านมาค่ะ ทำให้หนาวไปอีก
ส่วนเด็กน้อยนะคะ พอบอกว่าจะขึ้นรถเมล์นะคะ ก็ปรบมือดีใจใหญ่เลยค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ก็เลยอยากให้มาตาม
แม่สู่นะคะ
แม่
สู่นะคะ ชีวิตในสวีเดนนะคะ
ลูกบอกว่าวันนี้ฉันกินมักกะโรนี
ว่าขึ้นรถเมล์ไปเป็นยังไงบ้างค่ะ
ที่มีหลายสี
แล้วไปเจอกันนะคะ เดี๋ยวพาไปชมคลิปเลยค่ะ
อันนี้คือร้านตัดผมในตำบลที่อยู่นะคะ นี่นะคะ ที่รอรถนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าในตัวเมืองอุสตชุนกันค่ะทุกคนเห็นไหมคะ นี่ อันนี้ที่รอรถนะคะ นี่น้ำแข็งเต็มไปหมดเลยวันนี้ ทั้งหนาวแล้วก็ทั้งหนาวเพราะลมนะคะ โอ้โห นั่งไหมลูก อุ้ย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 โอกาสกริสกูโอ้ยอุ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 ้ยไปไอซ์สเก็ตเหรอคะ โอลิเวีย ไอซ์สเก็ตเร็ว ไอซ์สเก็ต
Där.
ไอเป็นแผล
Har du gjort illa?
อืม
Har du gjort illa?
เป็นแผลตรงนี้ไง อินล่ะ
Vilken, vilken har du gjort illa när du var
Blod ไอ
jobba?
อ๋อ Tvätta mycket โทรกล้างมือบ่อย มันก็เลยแห้งค่ะลูก ก็เลยเป็นแผลเลย ระหว่างรอรถนะคะ ก็เล่นน้ำแข็งไปคนนี้ ดูหน่อยดิ
Varför de har, har det där gula?
โมใหญ่โมใหญ่ ตอนนี้นะคะ เราก็กำลังขึ้นรถเมล์นะคะ เข้าเมืองค่ะ นี่ รถเมล์ที่นี่นะคะ จะตรงเวลานะคะ ไม่เหมือนรถเมล์ไทยนะคะ
และนี่ค่ะเห็นไหมนะคะป้ายที่มีสีเขียวรอบๆนะคะ แล้วก็เขียนว่า normal นะคะ อันนี้ก็คือเป็นร้านนะคะ ป้ายร้านนะคะที่ชี้ให้เห็นว่ามาถึงร้านแล้วนะคะ ชื่อร้าน normal นะคะ อันนี้นะคะร้านนี้ก็เป็น เอ่อขยายสาขานะคะ มาจากประเทศเดนมาร์กค่ะ
Nej.
แล้วก็เป็นที่นิยมมากนะคะในประเทศสวีเดนค่ะ
Nej. Nej. เพราะว่าร้านนี้นะคะ
เป็นร้านที่ขาย ของ
Göra sig wow,
อุปโภคบริโภคนะคะ
Olivia.
ที่แบบว่ามาจากประเทศอื่นๆนะคะ อันนี้นะคะอย่างเช่นนะคะที่ให้ดูนะคะ เป็นลิปที่ดีงามดีงามมากเลยนะคะทุกคน เพราะว่าเป็นลิปที่เอาใจนะคะ สายมูนะคะ ลิปสายมู เป็นลิปที่เอ่อผลิตนะคะตามราศีนะคะ ไปแล้วก็อยากจะจกมานะคะ แต่พอดีลูกสาวอยากได้ลิปอย่างอื่นนะคะ ก็เลยเลือกซื้อลิปสติกเอ่ออย่างอื่นให้ลูกสาวแทนค่ะ
แต่ละโซนเขาก็จะแบ่งเป็นโซนๆนะคะ
เอ่อโซนเครื่องสำอาง โซนของบำรุงผิว เล็บ มือ ผมนะคะ เขาก็แบ่งกันนะคะ แล้วก็มีแบบของเด็กของเล่นเด็กของที่เกี่ยวกับเด็กนะคะ ปนมาด้วยนะคะ เรียกได้ว่าน่าจะเป็นเอ่อเซเว่นย่อมๆนะคะ แต่ว่าก็น่าจะมีของมากกว่าเซเว่นนะคะ อันนี้นะคะ แต่ว่าเสียอย่างเดียวคือมันไม่ได้มีอาหารขายแบบเซเว่นนะคะ ก็จะมีพวกเอ่อเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่ไม่ใช่แบบอาหารสดแล้วต้องมาเวฟนะคะ อันนี้ก็คือนะคะที่แว็กซ์นะคะ ดีงามมากเลยเมื่อกี้นะคะ อันนี้ก็เป็นสินค้าต่างๆนะคะ แล้วก็ตามมาด้วยมาร์กหน้านะคะ แล้วที่มาร้านนี้นะคะ
คุณผู้ชม
แล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยขำแล้วก็สนุกก็คือลูกสาวนะคะ ไปดูมาสก์นะคะอย่างหนึ่งนะคะ เป็นมาสก์หน้าอกนะคะ นอกจากมาสก์หน้าอกก็ Amazing มากนะคะ ยังมีมาสก์ก้นอีกนะคะ มาสก์ก้นนะคะ ไม่เคยเห็นจะมาสก์ทำไมที่ก้นนะ หน้าอกนี่ก็ยังแบบเข้าใจได้นะคะ แต่ก้นเออสงสัยก้นเหี่ยวนะคะ ก็เลยมีเขาผลิตมาสก์ก้นมาเนาะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะคะ เพื่อนๆที่อุตส่าห์เสียสละมาชมคลิปของสุนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย รักนะคะ อย่าลืม subscribe ด้วยล่ะ